คานล่างยังอยู่ปกตินะฮะไม่มีขยับเลยนิ้วอยู่ไหนอ่ะกำลังเครื่องดีมากเลย
อ่ะ ก็เจ้าตลาดอะพี่แอร์แบ็ก7ลูก
อย่าไปใช้สักลูกละดีแล้วครับผม
ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้
ประหยัดไปเยอะมากครับผมกำลังมองหาอยู่รถครอบครัวแบบนี้นะครับบัตรประชาชนใบเดียวเช่นเดิม
โอเค ค่ะ
คนค้นรถวันนี้อยู่ตั้มและนิ้งนะครับวันนี้อยู่กับรถ
Toyota FORTUNER นะคะ 2.4V ค่ะ ปี 2019 จดทะเบียนปี
ครับผม
20 คันนี้นะคะ
ครับผม
เป็นรุ่นยอดนิยมฮิตตลอดกาลพี่ตั้ม
ครับผม
ออกใหม่ป้ายแดงราคา
ราคานะครับ 1,419,000บาท
400,000 โอ้โห 1.4 ล้านนะคะวันนี้
นะเดี๋ยวเรามาดูว่านี้วิสารออโต้คาร์ขายเท่าไหร่ นะก่อนที่เราจะไปดูราคาเราไปดูกันก่อน
ความคุ้มค่า เราจะซื้อรถทั้งทีเราต้องดูสภาพรถก่อนถูกไหมคะ
ครับ
ออปชั่นคันนี้จะเป็นโฉม minor change แล้วพี่ ไฟจะได้เป็น LED ตรงนี้เนาะ daytime แบบ LED นะคะ
รถเพิ่งเข้ามานะเมื่อวานร้อนๆเลยครับวันนี้เราเอามารีวิวเลยให้เห็นสภาพก่อนนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่สวยจริงไม่ให้ดูนะพี่ตั้ม
นะ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราเก็บให้อยู่แล้วนะครับวันนี้เราให้ดูแบบนี้ก่อนมาเราไปดูโครงสร้างกันเลย
ค่ะ ค่ะ กระจังหน้ายังเป็น3ชั้นนะคะไฟตัดหมอกได้มาครบนะราคาคุ้มค่าจริงพี่
ก่อนอื่นมาเราก็ตามมานะครับผมฝาเดิมนะครับไม่มีขยับเหมือนกันตามมานะครับผมนะคานนะก็ยังปกติดูนะครับเห็นไหมไม่มีขยับ ไม่มีขยับคานล่างเราดูคานล่างนะครับคานล่างเห็นไหมยังอยู่ปกติ นะไม่มีรอยโดนรอยอะไรนะครับผมยังเดิมๆอยู่ครับนะฮะไม่มีขยับเลยนะครับผมด้านนี้เหมือนเดิมนะสองฝั่งเหมือนกันครับผมใสๆแบบนี้นะครับนะความเดิมแบบนี้เลยนะครับด้านหน้าด้านล่างก็เหมือนกันนะครับผมแผ่นเพจยังอยู่ความปกตินะครับจะบ่งบอกถึงโมเดลนะครับปี 2019
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4V นะคะให้กำลังแรงม้าสูงถึง 150 แรงม้าพี่ตั้มเกียร์อัตโนมัติ
ครับ
6 สปีดควบคู่กันนะคะกับเครื่องยนต์รุ่นนี้ใช้ดีใช้ทนประหยัดไปดูส่วนด้านข้างนะ
ครับ คันนี้มาพร้อมกับ แม็ก 18 ยางปี 2022 แล้ว
และยังได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนี่คือตัว
ครับผม
minor change นะคะเหตุผลที่
เขาจะเป็นดิสแล้ว
เป็นดิสหมดเลย4ล้อนะคะแล้วก็กาบบันไดข้างจะเป็นมีสีเงินนะคะประดับด้วยนี่ปกติเป็นสีดำล้วนตัวกรอบไฟเลี้ยวเนี่ยสีดำด้วย
ครับ ครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวนี้มีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ Smart Entry Keyless ค่ะพี่ถามทุกคลิปค่ะถามทุกคลิปนะคะ
อ๋อโอเค มาเรามาดูด้านนี้เหมือนกันนะดูประตูนะครับดูความเดิมของประตูนะครับเนี่ยเห็นไหมกดเข้าไปยังนุ่มๆแบบนี้นะครับยาวลงไปถึงข้างล่างเป็นอาร์ตอยู่ปกติด้านข้างปกติแก้มซ้ายเห็นไหมก็ยังปกติ
โอเคค่ะ
เห็นไหม ความเดิมดูนะครับซับด้านในปกติเห็นไหมครับประตูหลังก็เหมือนกันเห็นไหมครับดึงข้างมาเห็นไหมปกตินะครับผม
น้ำมันนะคะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นดีเซลนะคะรองรับได้ถึง B20 เลยนะแต่ว่าเติมเกรดดีหน่อยดีกว่าเพื่อให้รถวิ่งฉิวนะไฟท้ายเนี่ยนะคะจะเป็นไฟท้ายแบบเป็นทูบแบบนี้เลยเส้นสายเขาสวยนะคะประตูท้ายไฟฟ้านะคะพี่
ครับผมมีเซ็นเซอร์4จุด
สปอยเลอร์ จ้ะเซนเซอร์4จุดสปอยเลอร์มีมาให้ครบนะคะไฟเบรกดวงที่3แล้วก็เสาอากาศครีบฉลามนะคะนี่
กล้องมองหลัง
เปิดโชว์ไปเหมือนเดิมจ้ะ
ครับเหมือนเดิม
ทุกคลิปจ้ะคันไหนเปิดไฟฟ้าได้ลองเปิดโชว์นะ
ก็คงความเอกลักษณ์นะครับอ่ะเรามาดูนี่เดิมนะครับเนี่ยเห็นไหมไม่มีรอยบุบนะครับ อันนี้ความเดิมนะครับมันไม่มีขยับนะครับ เหมือนกันนะสองฝั่งเหมือนกันภายในก็เป็นแอร์ราวนะครับ
ค่ะ
ทุกที่นั่งมีแล้ว เอกลักษณ์ของ FORTUNER คือก็จะเปิดข้างแบบนี้
ค่ะเป็นแบบแขวนนะคะเป็นเบาะที่
นะ จะลงก็ได้จะขึ้นก็ได้
เก็บได้และแขวนได้นะคะ
นะ แม่แรงอยู่ครบนะครับ
ค่ะ
นี่เห็นไหมครับ
นะยางไหลจะอยู่ข้างล่างนี้พี่ตั้ม
พอเสร็จแล้วนิ้วอยู่ไหนกดไปเนี่ยครับแค่นี้พอครับผม
อ่ะ ค่ะ เหมือนเสกค่ะก็สะดวกสบายดีนะคะกับรถตัวนี้
ครับ ครับ
เรียกได้ว่าพร้อมแล้วล่ะพร้อมให้คุณได้ใช้งานพาครอบครัวไปเที่ยวได้เลยนะคะ
ครับ มาดูฝั่งนี้ด้านนี้เราดูบ้าง เห็นไหมครับความเดิม อันนี้เดิมๆเลยนะด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับผมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับเห็นไหมแก้มก็ยังใสๆแบบนี้นะครับ
การเข้าสู่ที่นั่งนะคะผู้โดยสารแถวที่3นะก็ยกตัวสลักขึ้นมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ปล่อยเลยจ้าอ้าวเด้งนะคะทีเดียวเลยนะคะวันทัชสบายๆนะเข้าสู่ผู้โดยสารแถวที่3ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้นะมาดูแถว2กันว่านั่งสบายแค่ไหนสำหรับตอนขึ้นเนาะผู้หญิงตัวเล็กๆต้องใช้มือจับนะคะแล้วก็ จะบอกเลยว่านั่งกว้างดูปากนะคะกว้างมากนะคะปรับเบาะไปได้อีกนะเอนไปได้อีกเยอะๆเลยตรงนี้ก็จะมีตัวพักแขนให้นะคะรวมถึงที่วางแก้วน้ำนะคะมีให้ครบด้านหน้านะคะจะเป็นช่องต่อ power outlet นะคะแถมยังมีช่องจ่ายไฟด้วยนะเป็น220 โวลต์นะคะแอร์ด้านบนจะเป็นแบบแอร์ราวหลังคาแบบนี้เลยนะคะไฟด้านบนนะคะเก่งก็จะเป็นแบบ LED เหมือนกันเนาะส่องสว่างชัดเจนนะคะ
ตอนนี้ตั้มก็มาลองขึ้นมา FORTUNER แล้วนะครับมาเดี๋ยวลองดูกันครับ
รถสูงวิสัยทัศน์ดีอยู่แล้วนะคะ
กำลังเครื่องดีมากเลยนะ
ก็เจ้าตลาดอะพี่เนาะกำลังเครื่องดีนะคะมาคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะคะ6
กำลังเครื่องดีมาก
speed พร้อมกับ Paddle Shift ด้วยใช่ไหมคะพี่ตั้มโอเค
ครับผมนี่ครับลอง test ดูโอ้โห
ที่
multifunction นะมาครบเลย
ค่ะพวงมาลัยครบมีโหมด Eco กับ Power ค่ะรุ่นนี้ก็จะเป็นเหมือนรถเพิ่มกำลังด้วยโหมด
ครับผม
Power แล้วก็ประหยัดด้วยโหมด Eco นั่นเองนะมี Traction Control อยู่ตรงกลางนะคะ
ครับผม
แล้วก็จอทัชสกรีนเนี่ยจะเป็นทัชสกรีน7นิ้วพี่ตั้มมี
ครับ
map ให้แล้วก็มีรองรับ T-Connect Telematics ด้วยเพราะว่าเป็นตัว Minor Change มาแล้วค่ะตัวตรงนี้นะคะจะเป็นแอร์แสดงผลแบบดิจิตอลก็แยกอิสระนะคะ2โซนจะมีตัว power outlet นะคะกับ USB ให้นะคะ AUX ครบด้านหน้าก็จะเป็นกล่อง
ครับ
cool box ให้ด้วยนะพี่ตั้มกล่องเก็บของเนี่ยเป็น cool box ให้เล็กๆนะจ๊ะจะเก็บบนเก็บล่างได้หมดเลยด้านขวาของพี่ตั้มลายไม้ตกแต่งประดับพร้อมด้วยโครเมียมนิดหน่อยพิเศษที่สุดก็คือสำหรับรุ่น
ครับ
FORTUNER ตัว
ครับ
Minor Change นี้ก็คือเบาะค่ะเบาะคนนั่งที่นิ้งนั่งอยู่เนี่ยได้เป็น8ทิศทางเหมือนกันปรับไฟฟ้า
ครับ
ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้มันไม่ได้ปรับไฟฟ้าจ้ะพี่
อ๋อ ตัวนี้เบาะภายในเป็นสีอะไรนะครับ
เนาะ เป็นสีโทนน้ำตาลดำค่ะเป็นน้ำตาลไม้น้ำตาลดำตาลเข้มโอ้สวยค่ะพี่ มันก็ดูหล่อดูขรึมดีนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยค่ะนะตรงคอนโซลกลางก็จะขึ้นรูปนะบุด้วยหนังนะคะทำให้ดูหรูหราขึ้น
ครับ
ตรงเรือนไมล์จะได้เป็น TFT นะคะแบบสีด้วยนะคะ
ครับ
ก็ด้านหลังกว้างขวางอยู่แล้วนะ7ที่นั่งแถว 2 อีก 3 แล้วก็แถวสุดท้ายอีกนะคะ
ครับ
พับเก็บแล้วก็ใส่ของได้จุได้ดีเลยแหละ เรื่องของระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบอยู่แล้วนะคะ
ครับ
Airbag 7 ลูก โอ้
อย่าไปใช้สักลูกแหละดีแล้วครับผม
ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้แค่รู้ว่าเอ้ยเขามี
ครับผม
ความปลอดภัยมาให้นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะจะเป็นไฟแบบ LED ไฟอ่านหนังสือหรือไฟแผนที่ดูแผนที่ ตอนนี้นะพี่ราคารถอะนะอาจจะแบบลงกันมานะเป็นโชคดีของคนซื้อเป็นโอกาสดีๆของคนที่จะซื้อรถนะคะ
ครับ โอ้ราคาประหยัดไปเยอะมากนะ
ใช่ค่ะ หายไปเยอะแล้วก็
ประหยัดไป500,000กว่า
โอ้โหได้รถนั่งดีๆแบบนี้โอเคพี่ตั้งว่าคันนี้จะจัดโปรให้ลูกค้าแบบเด็ดๆเลยใช่ไหม
ใช่ก็มีโปรโมชั่นให้เหมือนเดิมนะครับผม
อืม ค่ะ
ตั้มดูแล้วนะครับ Toyota FORTUNER 2.4 ขับ
ค่ะ
2 ปี 2019 จด
ค่ะ 19
2020 ซึ่งราคาป้ายแดงขายอยู่
ใช่ค่ะ
1,419,000 บาทวันนี้วิสารออโต้คาร์ขายเพียง
ค่ะ
889,000 บาท
อีกครั้งค่ะ 889,000 บาทเลยนะคะรถ
ใช่
FORTUNER ราคาไม่ถึงล้านปีใหม่ๆแบบนี้
ใช่ครับ
สภาพเกรด A นิบเนี้ยพี่ตั้ม
ประหยัดไปเยอะมากครับผมฮะประหยัดไปเยอะๆ
โอเค ขับดีแล้วก็ประหยัดนะคะสำหรับใครที่สนใจนะอย่าลืมโทรเข้ามาได้ที่
ประหยัดไปเยอะมาก นะ
0811331221 นะคะหรือโทรหาพี่ตั้ม
หรือ
ค่ะ
0911202384 นะครับผมใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจนะครับลูกค้าที่มีสลีปนะหรือทำเจ้าของกิจการที่กำลังมองหาอยู่รถครอบครัวแบบนี้นะครับนะอย่าช้าผมบอกได้เลยว่าอยู่ไม่นานอีกแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ แค่ 889,000 บาทเท่านั้นผ่อนเท่าไหร่นะพี่หมื่นต้นๆหมื่นกลางๆโอเคพี่
ใช่ ผ่อนอยู่หมื่นกลางๆเองนะหมื่นกลางๆนะกับโปรโมชั่นดีๆนะครับแล้วก็ยังใช้อยู่นะครับบัตรประชาชนใบเดียวเช่นเดิม
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะเพียงท่านมีบัตรวีซ่าหรือมาสเตอร์อยู่นะครับหรือจะเป็นมีผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่นะครับ
สวย ค่ะ
นะพกบัตรประชาชนมาใบเดียวนะครับวันนี้รายการคนชนรถตั้มและนิ้งไปก่อนครับ
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะ